เอาละครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่พักแล้วนะครับ หลังจาก เผชิญชะตากรรมกับ ตัว การบิน <laughs> อย่างที่เล่าไป ตอนนี้นอนตื่นแล้วนะครับ แต่พอตื่นก็คือมีความรู้สึกหิวนะครับ เดี๋ยว ไปหาอะไรทานดีกว่านะครับ ไปทำอะไรกินดีกว่า ตอนนี้พ่อครัวนะครับ ส่วนตัวกำลังทำกับข้าวอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้คือที่พักของเรานะครับ เป็น อยู่หน้าพูลวิลล่านะครับ อยู่ที่อำเภอหางดงนะครับ นี่อันนี้ปิดแล้วนะครับ เป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้เช้านะครับว่าร้านกาแฟเป็นยังไง แต่ตอนนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ร้อนมากตอนนี้ นี้ทำสปาเกตตี้ขี้เมา
ไหนไม่มีเส้นนะ
ให้คุณก้องกิน ยังครับยังสิสปาเกตตี้สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือเส้นสปาเกตตี้นะครับ ใส่นิดเดียวก็พอ กินเยอะก็ห้างแตก
วิธีการต้มเส้นแบบไหนครับ เป็นอัลเดนเต้หรือเป็นแบบไหนครับ
มันเขียนในซองว่า 5-8 นาที 6 4
จะรอดไหมพ่อโกยังไม่รู้เลย
ชิม
เส้นในระดับที่คิดว่าได้
คิดว่าได้ก็พอ แค่นี้ก็พอใจแล้ว หอมนะครับมันก็จะไม่ใช่ขี้เมาซะทีเดียวนะครับเรา พยายามทำให้มันเป็นมังด้วยนะครับก็เลย เคยใส่ไข่ไหม
ใส่
ใส่ไข่ด้วยเหรอ
มีไหม
นี่
ใส่ไข่ไม่เหมือนผัดขี้เมาไม่ใส่ไข่เนี่ย
ใช่ หรือว่าเอาเป็นไข่เจียวผงอ่ะ
ไม่เอา
ข้าวคลุกกะปิอ่ะ
เออ
เอาไหมไข่นะ
ไม่เอา
หั่นซอยๆ
ไข่เจียวซอยอย่างเงี้ย
ไข่เจียวซอย
อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดมี แต่
นี่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
จะเป็นยังไง
ผลลัพธ์จะเป็นผัดขี้เมาหรือจะเมาก่อน นะฮะ ไปเดี๋ยวรอดูนะครับกล้องไปไหนก่อนกล้องไม่จับหน้า
ไปพาท่านผู้ชมไปเล่น นี่ผัดขี้เมา มังนะครับ ส่วนนี้เหมือนอาหารอินเดียนี่ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นฟักทองผัดเต้าหู้ครับผม
ขี้บดครับ
กับข้าวอุ๋ยกับข้าวอุ๋ย จะบอกว่าข้าวสวยร้อนๆ
กล้องทำไมขึ้นข้างบนอย่างนั้น มันมีวิธีก็คือ touch screen ขึ้นข้างบนอ่ะแล้วมันจะมีตัวแรกที่เป็นลูกศรชี้หากันตรงกลาง มันจะปรับสูงไง เห็นไหม
ฮะ อ่าฮะ
หนึ่งสอง บ๊ายบาย น้ำเข้าจมูก
ผีพายแล้วหนึ่ง
อยู่กันดีๆบ่ได้แม่นบ่
<laughs> เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นงูป่ะ